อยู่ไหนวะใช่ป่าวะ
คุณ ทำอะไรครับ
เออพี่รปภครับผมเนี่ยมาหาร้านปลาหมึกบดที่เขาบอกว่าพ่อค้าเนี่ยจะแบบมี character เป็นของตัวเองใส่ชุดแปลกๆที่ดังๆอ่ะมันอยู่ตรงไหน
อ๋อที่พ่อค้าหล่อๆใช่ไหม
ที่เขาบอกหน้าตาดีๆหน่อยอะไรเงี้ย
พี่ตรงมาทางนี้เลยครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเขาอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วเขาหล่อจริงป่ะ
หล่อมาก
หล่อมากเหรอ
สุด
อ่ะผมเดินไปดูนะ
ไปเลยจ้ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
น้องครับโอ้โหดึกดื่นแล้วเนี่ย4 ทุ่มแล้วทำไมไม่
พี่สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่ ลีลาการขายหมึกกวนๆแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากคุณเบียร์เจ้าของร้านหมึกบดรถลุงหนวดย่านมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยซึ่งใครเห็นเป็นต้องสะดุดตากับเสื้อผ้าหน้าผมของพ่อค้าครับคนนี้ครับแม่ที่ว่าจัดเต็มแบบไม่ซ้ำกันในแต่ละวันชุดที่ใส่ขายก็มีทุกอาชีพครับทั้งตำรวจทหารมอเตอร์ไซค์รับจ้างนักเรียนนักศึกษา ว่าแต่ชุดที่ใส่มาขายในวันนี้เป็นชุดอะไรล่ะครับคุณเบียร์
โอ้โห นี่พี่แต่งชุดอะไรมาครับเนี่ยชุดนายอำเภอชุดปลัดหรือเปล่า
ประห
ปลัดอะไรฮะ
ลัดคิก เป็นคุณครู
อ๋อเป็นคุณครู
ดูสิเนี่ยทรงมันได้ไหมล่ะ
ดูเป็นแบบคนเรียบร้อยดูเป็นครูเรียบร้อยมากเลยทำไมถึงเลือกแต่งชุดครูครับ
เรียบร้อย ย่านนี้เป็นย่านนักศึกษา
เป็นแบบว่าญาติมหาวิทยาลัยก็เลยเลือกแต่งเป็นครูไปเอาชุดนี้มาจากไหนฮะ
ใช่ คือผมจะมีตลาดอยู่ตลาดหนึ่งเขาวางขายของเก่าและชุดพวกเนี้ย
อืม
มันจะแขวนไว้มันจะไม่มีใครซื้อถ้าเขาเป็นครูเขาถึงซื้อไปใส่แต่ผมเนี่ยมีไอเดียว่า
เงี้ย อืม อืม
ผมเป็นพ่อค้าปลาหมึกผมจะใส่ชุดอะไรก็ได้
อืม
ซึ่งมันราคาไม่แพงก็เริ่มหยิบมาจากชุดอย่างเงี้ย
นอกจากชุดนี้แล้วมีชุดไหนอีกไหม
มีหมอบุรุษพยาบาล
แล้วมีอะไรอีกครับ
ตำรวจทหาร
ทหารก็มี
นักมวยกำนัน
ไหม กำนัน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านมีหมดเลย
พี่ขาว
พี่เข้าอ๋อพี่เข้าทองกวาว
ไปยันเหงียน
เอาเงียน
เวียดนาม
เวียดนามพี่แต่งชุดอย่างนี้มาขายปลาหมึกมันขายได้จริงๆเหรอพี่
โอ้โหจะขายได้ไม่ได้ก็หมดทุกวัน
หมดทุกวันหมายถึงว่ามีคนมาซื้อหมดทุกวัน
ใช่
โอเค
ไม่เพียงแค่การแต่งกายครับแต่ลีลาการขายของพี่เบียร์นี่ไม่ธรรมดาครับใส่ชุดคุณครูแบบนี้ก็ต้องสวมวิญญาณความเป็นครูซึ่งเวลาขายหมึกย่างให้ลูกค้าคนไหนแต่งตัวไม่เรียบร้อยมาต้องโดนทำโทษครับ
แต่งตัวผิดระเบียบแล้วอะเอาเสื้อใส่เข้าในกางเกงอย่างนี้ติดกระดุมให้หมดใส่เข้าไปไม่เลี้ยวมาไม่เลี้ยวมา
เรียบร้อยยังจาน
มือมาแบตรงๆ ทีเดียวพอ
แล้วพอเห็นพ่อค้าเขาแต่งตัวแบบเนี้ยรู้สึกไงบ้างอะ
แปลกดีครับ
แปลกดีนะเคยเห็นชุดอะไรบ้าง
ครูว่าลูกเสือแล้วก็
มีชุดลูกเสือคุณครูคนนี้ดุไหม
ดุครับดุ
ดุอะพี่เบียร์เขาบอกคุณครูดุอะ
ดุหมดอ่ะใครมาไม่เรียบร้อยนี่ไม่ขายเลย
ครูครับคนนี้ผมยาวครับต้องก้อนฮะ
เดี๋ยวผมตัดเลย เดี๋ยวเรียงเลย
มาต่อกันที่ชุดพนักงานรักษาความปลอดภัยครับแหมยืนขายหมึกย่างไปแล้วก็ช่วยสอดส่องความเรียบร้อยของคนที่ผ่านไปผ่านมาอีกด้วยครับ <laughs> มาดูลีลาการขายด้วยชุดนี้ว่าจะสวมบทบาทรปภ.ได้เนียนแค่ไหน
สวัสดีครับขออนุญาตตรวจบัตรนะครับอายุถึงซื้อปลาหมึกได้ครับเอาอะไรดีครับ
เอาตัวบนเลยพี่
ตัวบนนะครับ
ไม่ตัวบนนี้พี่
อ๋อจ้ะ อันนี้ตัว40 2ตัวเท่าไหร่
80
3ตัวเท่าไหร่
120
เอาไป100 เดียว
เชียบ
100 เดียวเฟี้ยวเลย
ทานบ่อยไหม
ไม่อะพี่
ไม่ค่อยบ่อยหรือไม่เคยทานเลย
ใช่ เคยอยู่ครับเคยครับ
เคยนะรสชาติเป็นไง
เอ้ย
เดี๋ยว
ก็ดีอยู่พี่
ออกสื่อ
เอาดีๆเอาดีๆ
นิดนึง
ลอยอยู่ครับพี่
อร่อยนะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นไงตอนเห็นครั้งแรก
ก็ สร้างสรรค์ดีครับ
สร้าง character ให้กับตัวเอง
ครับสร้าง character ตัวเอง
มือมาสวัสดีก่อน โอเคโอเค thank you โอเคเดี๋ยวทำงานก่อน ป้าบ
5 ตัวนะ
จัดให้เอาไป7ตัวเลยลดแหลกแจกแถม
character พ่อค้าร้านนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็กวนบาทาเลยครับ
<laughs> ทานบ่อยไหมพี่
ก็บ่อยนะครับ ปั่นจักรยานมาทุกเย็นนะครับแล้วก็จะเป่านกหวีด
ครับ แล้วรสชาติปลาหมึกร้านนี้เป็นไง
อร่อยครับอร่อยครับผม
อร่อยนะ
อร่อยเขาใช้เตาถ่านครับ
อันนี้เป็นลูกค้าประจำรวมถึงโกโก้ด้วยเมื่อกี้
เอาลูกค้าประจำ อ๋อ
สุนัขพันธุ์ดุถ้า
โอเค
สุนัขไม่รับประทาน ผมก็ปิดกิจการไปแล้วครับ
บอกว่าชุดนี้มีที่มาที่ไป
มีฮะรู้จักรปภท่านหนึ่ง
ครับ
ไม่ได้ใส่ชุดรปภแล้วไม่ได้ทำแล้วออกแล้วเอาไม้หน่อยสิ
อ้าว อ๋อพี่ไปพูดกับเขาแบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลยจะเอาไปใส่ทำมากินขายปลาหมึก
แล้วเขาไม่งงเหรอพี่ไปขอชุดเขาอยู่ๆไปขอชุดเขาเนี้ย
ไม่ เขาเคยเห็นเราใส่มาหลายหลายชุด แต่เขาไม่เคยเจอเราใส่ชุดรปภ
อ๋อ
เขาบอกพรุ่งนี้เอามาให้ครับปรากฏว่าอีกวันหนึ่ง
ใส่เลยป่ะ
ก็ใส่ทันทีเลย
ก็ใส่ทันทีเลยนะ
นี่เลยอันนี้เลย
ขายมากี่ปีแล้วพี่
ประมาณ1 ปี
1 ปีนะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มขายมาเนี่ยพี่แต่งชุดแบบนี้เลยป่ะ
วันแรกเนี่ยผมตั้งใจจะเป็นเขาเรียกพี่ขาว
พี่ขาว
มนต์รักลูกทุ่ง
หมดรักลูกทุ่งก็คือหมายถึงว่าวันแรกที่พี่
จะเป็น ใช่ใช่
ขาย
ใช่ครับ
พี่ก็สร้าง character ของพี่เลย
ใช่ครับตั้งใจไว้ว่าทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยเราจะต้องไม่เป็นพ่อค้าปลาหมึกที่ไอใส่เสื้อผ้าเหมือนคนอื่นเขา
เราต้องไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาปั่นจักรยานเก่าๆเข้ายุคมนต์รักลูกทุ่งจริงๆ
100% เป็นไงคนที่เห็นเราวันนั้น
ปั่นไป20 เมตรแรก ลูกค้าโบกทันที
โบกเพราะว่าอยากซื้อปลาหมึก
ใช่
ครับผม
คือมันแปลก
มันแปลกมันแปลก
มันเป็นภาพเก่าที่ไม่เคยมีมา
เออ อืม
แล้วผมทำให้ภาพเนี้ย
อืม
ปรากฏในสายตาผู้คน
จุดเริ่มต้นของการขายหมึกบดของพี่เบียร์ครับมาจากความชอบกินหมึกบดเนี่ยแหละครับบวกกับสไตล์ความกวนขี้เล่นของตัวเองจนนำมาเป็นจุดขายกลายเป็นเอกลักษณ์แถมยังแปลงโฉมรถจักรยานคลาสสิกให้กลายเป็นร้านหมึกบดเล็กๆแต่ที่เด็ดที่สุดก็อยู่ที่สไตล์การแต่งตัวที่จะทำให้ลูกค้าได้ลุ้นกันว่าเอ๊ะวันนี้พี่เบียร์เขาจะแต่งตัวเป็นอะไรดูดิครับเผลอแป๊บเดียวตอนนี้แกเปลี่ยนไปเป็นอีกชุดแล้วล่ะครับ
รายได้ในแต่ละวันที่พี่ขายดีไหม
ขายดีมากครับวันละ 2,000 ต้นๆ
ทำงานเหมือนหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับ
ทำ20 วันวันละ 2,000 ต้นๆ
ครับ
คูณกันไปแล้วกันครับว่าได้เท่าไหร่รายได้ดีเลยนะ
ลาออกจากงานประจำมา
มาทำตรงนี้เลย
ก็เลี้ยงตัวเองได้
เออ
ปลาหมึกอ่ะเหมือนมันมีชีวิตครั้ง
มันจะดิ้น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 
มันจะเดือดมันจะตุ๊บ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 มันเริ่มขยับแล้วพลิกก่อนพลิกก่อนโอเค
อ่า พี่ก่อนทีนึง
ดูสิเนี่ยยังไม่ไหม้สีสวยงาม
สียังดีอยู่
อย่าให้มีสีดำติดตัวทันที
ครับ
เพราะเวลาเราไปบดให้ลูกค้ากินมันจะเกิดรสชาติที่ขม
อืม
รู้สึกว่าร้อนพลิกอีก
อืม
พลิก20 รอบก็ไม่เป็นไร
พลิกไปเออ
ขอแค่เรา ควบคุมให้ตัวมันเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิที่ดี
อืม
หอมเตาถ่าน
อืมเออ
หอมกลิ่นปลาหมึก
ใช่
ไม่เหม็นไปมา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 บิดตรงนี้หน่อย
หมุน
บังคับให้มันแน่นมันคือการบดอ่ะเราจะบดอะไรก็ได้
ฮะ นี่ฮะ
ไอ้หายไปไหนหมดหายไปไหนหมด
การกินปลาหมึกให้อร่อยนะครับก็ต้องมีน้ำจิ้มที่เด็ดด้วย ดูโก้ย
มันร้ายแค่ไหน
มันร้ายมันดี
ดีมากไหม
มัน คือแบบว่า เอาขึ้นมาจากเตาเสร็จปุ๊บนะแล้วพอมาบดเสร็จแล้วเนี่ยความหอมมันยิ่งตีขึ้นมาแล้วยิ่งอุ่นๆแบบไม่ร้อนมากเนี่ยกลิ่นมันจะแบบอยู่ในปากกลิ่นปลาหมึกมันจะดี
กินทันที
เออ
ดีทันควัน
แต่ว่าปลาหมึกอร่อยแล้วหอมแล้วน้ำจิ้มดีแล้วแต่เห็นบอกว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้
ยังนี่
เตรียมมาหลายชุดนี่ตัวเธอ
มี
มีไหม
หมึกบดร้านคุณเบียร์ครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างจุดขายครับพ่อค้าสนุกสนานเฮฮาลีลาเกินร้อยครับอยากให้คุณผู้ชมได้ไปลองลิ้มชิมรสหมึกบดและก็รสชาติความกวนของพี่เบียร์ที่อยู่แถวมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วก็แกขายเฉพาะกลางคืนประมาณ 3 ทุ่มเป็นต้นไปครับถ้าได้ลองแล้วก็รับรองเลยว่าจะได้ทั้งความอร่อยและได้ทั้งรอยยิ้มกลับบ้านไปพร้อมกับหมึกบดอย่างแน่นอนครับ
ตัวจริงเสียงจริงต้องพี่เบียร์นะใครที่มาแถวหอการค้ามาได้เลยเห็นพ่อค้าขายปลาหมึกแต่งตัวแปลกๆไม่ต้องกลัว
ยิ่งดึกยิ่งมัน
ยิ่งดึกยิ่งมัน
บอกเลย
โอเคนะครับผมยังไงวันนี้ ขอบคุณพี่เบียร์มากๆเลยนะฮะที่ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะครับได้มาถ่ายทำวันนี้นะขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับนี่ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม